สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะ นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องฟางก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ รอบที่สองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้ ก็มีพี่เฟิร์นนะคะ เป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ พาน้องฟางไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลวานรนิวาสนะคะ เพราะว่าฉีดหัวไหล่ทั้งสองหัวไหล่เลยนะ คือสี่ครั้งครั้งละสองจุด คือคือไหล่ขวาไหล่ซ้ายนั่นเองนะคะ วันนี้น้องฟางก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกเช่นเคยเนาะ เพราะว่าปวดไปไหนจ๊ะสาวน้อย เพราะว่าน้องฟางปวดแขนค่ะ ฉีดวัคซีนเมื่อวานก็ปวดแขนอีกแล้ว ไม่ได้ไป ก็วันนี้ก็ตื่นหุงข้าวทำกับข้าวให้ลูกนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะ เอฟ ซี นะคะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยนะ ก็มัวแต่หุงข้าวทำกับข้าว แล้วก็ให้ลูกลาคุณครูนะคะจ้ะ ถ้าไปไม่ไหวก็ลา เพราะว่าคุณครูรู้แล้วนะคะ ว่าน้องฟางโดน <laughs> โดน <laughs> น้องหมากัดนะคะจ้ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนต่างๆของการเตรียมงาน เอ่อ ฉลององค์พ่อปู่ประจำปีนี้กันไป ในส่วนของต้นไม้นะ เราก็พยายามที่จะรดต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้นั้นได้มีความร่ม เขาเรียกว่ามีความชุ่มชื้นนะคะ ให้คือไม่เหี่ยวเฉานั่นเองนะคะ อันนี้ต้น ต้นนพเก้านี่ก็เขาเรียกว่าอัดน้ำนะคะ นี่ค่ะ อ่า น้องฟางก็จะรดช่วง น้องฟางก็จะรดช่วงบริเวณตรงนี้นะคะ อ่า บริเวณตรงนี้เนาะนะ แต่ถ้า เอ่อ ช่วงที่เขาฉีดวัคซีนนี่ แอนแอนก็จะรดนะคะ จะมารดแทนลูกสาวเนาะ แต่ตอนนี้นะคะ ต้นนพเก้าตอนนี้ขึ้นสวยใบออกเริ่มสวยแล้ว ตอนนั้นแห้งค่ะ เพราะว่าไม่ได้น้ำนะคะ ตอนนี้ก็อัดน้ำเต็มที่ เดี๋ยวเรามาดูจุดตรงนี้บ้างนะคะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่ประดับโคมไฟการตกแต่งจุดถ่ายภาพนะคะ มีการประดับไฟ เดี๋ยวจะมีการประดับโคม เป็นจุดการถ่ายภาพนะคะ เพราะว่าตรงนี้มีรูปหัวใจนะคะ แล้วก็จะมีหญ้าเทียมที่ให้ทุกคนได้เดินนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพจุดตรงนี้นะคะ นี่คือการประดับไฟนะคะ เมื่อวานนี้ทีมงานแอดมินนะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดนะคะ ก็ได้ทำการตกแต่งไฟนะคะ นี่นะคะ ไฟนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ค่ะ โดยที่ไม่ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าเสียบไฟนะคะ จากเสานะคะ เป็นแสงไฟจากแสงพระอาทิตย์เรานี่แหละนะคะ คือตอนกลางคืนนะคะ ถ้าเราเปิด เปิดปลั๊กจุดเดียวมันก็จะสว่างไปหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นความสวยงามนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้บ้างนะคะ ทุกคน ด้านนี้ก็จะเป็นด้านของการ เอ่อ แท่นนะคะ ตั้งพานแท่นบายสีขนาดยักษ์นะคะ แล้วก็มีผลไม้ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในช่วงของการพิธีบวงสรวงนะคะ นี่ค่ะ ก็คือคือเราต้องถวายบายสีถวายฉัตรถวายผลไม้อยู่แล้วประจำทุกปีนะคะนี่ค่ะสวยงามมากฉัตรด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นี้เป็นฉัตรสิบหกชั้นแล้วรองลงมาเป็นเก้าชั้นและรองลงมาก็เป็นเจ็ดชั้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะแล้วก็แท่นเนี่ยนะคะใหญ่มากใหญ่มากรองรับผลไม้รองรับของที่จะถวายองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะเขาเรียกว่าอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะคะส่วนลานนะคะเห็นไหมบริเวณตรงนี้นะคะลานในพิธีนะคะก็ได้ทำการเทพื้นปูนเรียบร้อยแล้วนะเคลียร์พื้นที่อย่างเรียบร้อยเลยนะคะอ่าตั้งเต็นท์ตั้งอะไรได้สะดวกขึ้นนะคะแล้วก็ตั้งเก้าอี้ได้สะดวกขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้บ้างนะคะทุกคนนะคะอันนี้เป็นการอัปเดตนะคะ อัปเดตตามจุดต่างๆนะคะอันนี้ก็คือการเอ่อใส่ฝ้านะคะในศาลาองค์เอ่อในศาลาตั้งพระนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะมีใครมีบ่าวมืดมีจิโกมีชิดนะคะมีบ่าวนุนะคะบ่าวนุก็มาเริ่มมาช่วยงานลุงช่างแล้วนะคะนี่นะคะ นี่นะคะการติดฝ้านะคะด้านบนนะคะก็ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเนาะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเราก็ดูแล้วมันก็ดูยากเหมือนกันนะเออขนาดเราไม่ได้ทำเราคิดว่าโอ้มันก็ไม่ได้ง่ายเลยเนาะนะคะนี่ก็เป็นส่วนต่างๆที่จะพา เอฟ ซี ทุกเดี๋ยวต่อไปเราจะพา เอฟ ซี ไปเยี่ยมชมอะไรเนาะนะคะต้นคอสมอสนะคะได้ข่าวว่าออกดอกแล้วต้นคอสมอสออกดอกแล้วเนาะนะคะอืมจริงหรือเปล่าเนาะนะคะตอนแรกนึกว่าจะออกปีใหม่นะป๊าด คืองามแท้พี่น้องป๊าดงามอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอ้ยนี่ค่ะออกดอกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่นะคะต้นคอสมอสนะคะมีสีอะไรเอ่ยมีสีชมพูมีสีบานเย็นนะสวยมากๆมีสีขาวด้วยนู่นนี่ค่ะคล้ายๆสีขาวเลย นี่ นี่นะคะออกดอกแล้วนะคะแล้วก็ยังมีดอกบานชื่นที่เมล็ดนะคะรุโรเอ่อเขาเรียกว่าร่วงลงมาจากการที่เอ่อเขาเรียกว่าเด็ดออกเนาะนะมันก็จะร่วงเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ดอกบานบานชื่นนะออกเต็มเลยนะพี่น้องเลยเออมันสงสัยมันจะแทรกซ้อนกันอยู่แถวทงนี่แหละ เนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตตามจุด นะคะที่มีการปลูกต้นคอสมอสนะเดี๋ยวเราไปดูจุดตรงอื่นบ้างอ่ะนะคะจุดส่วนจุดถนนนี้ก็คือถนนดีแล้วสามารถสัญจรได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นช่วงนี้รถผ่านไปผ่านมาเยอะอยู่นะคะเพราะว่าตั้งแต่มีถนนใหม่นะเขาก็จะไปทางลัดเร็วมากขึ้นนะคะคือไม่ต้องเวียงไปด้านด้านฝั่งนู้นนะคะคือเขาจะผ่านตรงนี้นะคะเราสังเกตดูตั้งแต่ถนนใหม่ปุ๊บจะมีรถผ่านหน้าองค์พ่อปู่เยอะขึ้นนะคะอ่าเพราะว่าจะไปทางบ้านม่วงสะดวกมากสะดวกสบายมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นการเอ่อเขาเรียกว่า ถ่ายภาพเนาะเออถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพก็จะมีหญ้าขัดมอนนะคะอ่ะ หญ้าขัดมอน เป็นป้ายนะคะเป็นป้ายองค์ปู่นะคะจ้ะองค์ปู่ปาริจิตนะคะสามารถถ่ายภาพได้จุดตรงนี้นะคะจุดหนึ่ง จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ปลูกต้นคอสมอสเช่นกันนะตอนนี้กำลังออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะอ่าออกทันงานองค์บวงสรวงองค์พ่อปู่ปาริจิตพอดีเลยเนาะนะคะไม่รู้ว่าเป็นดอกคอสมอสพันธุ์สูงหรือพันธุ์เตี้ยหรือพันธุ์อะไรเราไม่รู้นะทุกคนรู้แต่ว่าตอนนี้มันออกดอกแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนจุดด้านนี้นะคะจุดด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่เอ่อเขาเรียกว่าปลูก เอ่อเพาะต้นคอสมอสนะคะนะคะมีสีแปลงใหญ่ๆด้วยกัน นี่นะคะสีแปลงใหญ่ๆด้วยกันตอนนี้กำลังขึ้นเยอะมากๆนะไม่รู้ว่าจะเอ่อถอนออกบ้างหรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเอ่อเลี้ยงนะคะเอ่อต้น ต้นอื่นนะคะทำให้แบบว่าไม่โตนะคะมันจะแคระนะคะตอนนี้กำลังออกเต็มเลยนะคะนี่นะคะสี นี่ค่ะ เราจะเห็นทุ่งนะคะ อ่าทุ่งดอกคอสโมคอสมอสนั่นเองนะคะอันนี้ไม่มีอะไรค่ะหญ้าขึ้น นะหญ้าก็มาพร้อมกับการที่มีน้ำนะคะนี่ค่ะมันก็เอ่อแทรกมาด้วยกันนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะคะก็จะมีการติดตั้งน้ำนะคะเดินสปริงสปริงเกอร์นะคะอันนี้ก็ฝีมือแอดมินนะคะแอดมินนะคะนำมาติดตั้งนะคะนี่ค่ะก็ถือว่าเอ่อ สุดยอดมากเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้สายลากนะใส่ใช้สายลากไปลากมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะนะอากาศนะเริ่มเย็นแล้วนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแอดแอนก็ดูแลสุขภาพตัวเองเช่นกันค่ะนะคะอากาศเย็นมากเลยนะคะอากาศเย็นนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นมากๆเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะเสื้อองค์พ่อปู่ตอนนี้กำลังผลิตใหม่มาแล้วนะคะทุกคนนะคะล็อกแรกหมดไปแล้วนะคะท่านใดที่รอล็อกแรกนะคะยังไม่ได้ก็แสดงว่าเสื้อหมดไปแล้ว <laughs> นะคะเสื้อหมดไปแล้วแอดมินยังไม่ได้ทำการจัดส่งให้นะคะเดี๋ยวรอล็อกสองก่อนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย